กลับมาเป็นโสดคราวนี้รู้สึกว่าออร่าจับมาก
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
อ่า เป็นยังไงบ้างคะแบบว่า
<laughs> มีความสุขดีค่ะ happy ตอนนี้ก็มีความสุขกับตัวเองอืม
อยู่แล้ว
อะไรนะคะ
ช่วงนี้มีหมอดูมาทักว่าจะเจอเนื้อคู่
มีหมอดูมาทัก
เจอก็ดีไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้
<laughs>
มีคนก็
ชายฝ่ายการมีหมอดูมาแล้วด้วยอะไรประมาณนี้
แล้วรู้สึกยังไง
เขาบอกว่าจะเข้ามาเดือนสิงหานะตอนนี้ยังไม่เห็น
แล้วเรามีแบบมาจีบทำนองนี้ไหมคะมีมาจีบ
<laughs> อะไรนะคะ
มีมาคุยมีเข้ามา
ก็ก็มีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีใครตอนนี้ ตอนนี้แบบอยู่ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขก็ก็ happy มีความสุขทุกวัน
อย่างโดนหมอดูทักอย่างนี้เรามีเพ่งเล็งแบบใจจดใจจ่อรออะไร
แต่ถ้ามีก็มีได้
ไม่ค่ะไม่ได้รอคิดไม่คิดว่าแบบของแบบนี้จะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็มา ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่รีบรอเหงาแล้วบางทีมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดฉะนั้นแบบตอนนี้มีความสุขกับตัวเองอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวเราเชื่อเรื่องดวงไหมคะพี่แป้ง
เชื่อบ้างค่ะ แต่ก็มันก็ไม่ใช่ว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือจริงๆแล้วอะไรมันจะเกิดกับเราในอนาคตมันก็ขึ้นอยู่กับการการตัดสินใจของเราณปัจจุบันด้วย
หมอดูดูนี้รอไหมคะพี่แป้ง
อะไรนะคะ
หมอดูดูไว้ว่าจะมาสิงหารอไหมเราตั้ง
ไม่ก็ ครึ่งครึ่งค่ะ มาก็ดีไม่มาก็ก็ไม่เป็นไร
ที่เรายังไม่กล้ามีเพราะเรายังเข็ดกับรักครั้งเก่า
คือไม่ใช่ว่าเข็ดค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจเลือกใครสักคนที่ดีได้เนี่ยเราต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ใช่ว่าแบบโอเคเราเหงาอยู่คนเดียวไม่ได้ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาตลอดแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ตัดสินใจเลือกใครก็เพราะความเหงาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องฉะนั้นตอนนี้แบบทุกวันอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขกับตัวเอง ไม่ต้องไปพึ่งใครอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นอะนะอืม
ถ้าเกิดว่าเจอผู้ชายจะแบบคว้าองครักษ์แต่งแต่งงานเลย
อันนี้ก็ตอบไม่ได้ค่ะยังไม่เจอ
ตั้งสเปคไว้สูงไหมคะว่าต้องแบบเป็นผู้ชายประมาณไหน
ไม่ได้มีสเปคนะคะหนึ่งต้องนำเราได้แต่ว่าเราจะตามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าต้องนำเราได้ เราตามไม่ตามเดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่ากันอีกที แล้วก็ต้อง spoil เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเข้ามาครั้งนี้ต้องสแกนแบบหนักๆเลย
อะไรนะคะ
ถ้าเข้ามาครั้งนี้ต้องสแกนแบบหนักๆเลย
สแกนหนักๆไหมก็ ก็ก็ต้องเป็นคนที่มีความผ่อนปลนแบบ flexible อะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าจะจัดการกับเรายังไงเพราะเอาจริงๆแป้งก็ไม่ได้จัดการง่ายๆเขาก็ต้องรู้จักเราพอสมควรว่าเขา อยากให้เราทำอย่างนี้เขาต้องใช้วิธีไหน หรือว่าเมื่อไหร่ที่เราแบบ sad แล้วเขาต้องทำเขาต้องทำยังไงให้เรา happy อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแบบใครที่สามารถที่จะรู้ว่าจะต้องจัดการกับแป้งยังไงก็คงจะเป็นคนนั้นนะคะ
แป้งค่ะขออนุญาตถามเห็นว่าผู้กองต้อมมีแฟนใหม่แล้วแบบมีภาพคู่กับผู้หญิงออกมาอะไรอย่างนี้
เออก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูเหมือนกัน <laughs> น้องเขาก็น่ารักดีแฟนใหม่เขาก็สวยดีนะก็ดีใจด้วย
เป็นแฟนใหม่เลยปะ
ไม่ได้เจอค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนส่งรูปมาให้ดู อืม ไม่รู้จักค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาแบบมีเร็วขนาด
ก็ไม่ได้รู้สึกยังไงก็ดีใจด้วยเขาจะได้แบบอะไรที่เขามีความสุขก็ก็ก็ดีก็ดีใจด้วยเออ
แล้วได้คุยได้คุยกับเขาไหมครับ
ไม่ได้คุย ไม่อะค่ะ คือ คือเขาเองก็ส่งมาหาเพื่อนแป้งนะว่าแบบอุ้ยเจอคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนแป้งก็จะมาคอยเล่าให้ฟัง แต่แป้งก็รู้สึกว่าแบบเอออะไรที่เขาทำแล้ว happy อะไรที่ทำให้เขามีความสุขก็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 ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าการตัดสินใจของเขาเขาคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยมันก็เราก็เรา มันก็เป็นการตัดสินใจของเขาตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วที่เราจะไปแบบไปคอยสกรีนหรืออะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูด้วยตัวเขาเอง
แล้วพอเจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกว่ามันบั่นทอนความรู้สึกเราไหม
ไม่ค่ะเฉยๆอืม
เรางงไหมว่าทำไมเขาเปิดตัวเร็วจังเลย
ก็บางคนเหงาอ่ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่ทำให้เขามีความสุขก็ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าน้องเขาทำให้ให้เอ่อคุณต้อมมีความสุขจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะอืม
คิดไหมคะว่าน่าจะมีการคบซ้อนหรือเปล่า
คบซ้อนคงไม่หรอกค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเราคุยกันตลอดเวลาว่าปัญหาของเราอยู่ที่เราสองคนไม่ได้เกี่ยวกับใครใดๆทั้งสิ้นอืม
เรียกว่ายินดีกับอีกฝ่าย
ยินดีด้วย
แต่ว่าที่เรายังไม่อยากมีแสดงว่าเราไม่เหงา
<laughs> ไม่เหงาค่ะเพื่อนเยอะจริงๆเออ
เราทราบมานานหรือยังคะที่เพื่อนส่งรูปมาให้นี่
คือจริงๆเขาเป็นคนส่งไปหาเพื่อนแป้งเองว่าแบบเออเจอคนนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนแป้งก็มาเล่าให้แป้งฟังอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาอยากให้แป้งรู้ด้วยหรือเปล่าว่าตอนนี้เขาก็
ว่าเขามีแฟนใหม่แล้วนะ
อันนี้คงไม่หรอกค่ะเขาก็คงเหมือนอยากจะระบายว่าแบบเออตอนนี้ฉันแบบมีคนใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันจะดูเป็นการประชดไหมอะคะ
คงไม่ประชดหรอกค่ะเพราะเขาก็ดูมีความสุขดี
แต่แต่คือล่าสุดเมื่อกี้มันมีการคุยกับ
<laughs> ไม่ได้ถามค่ะก็เรารู้สึกว่าในเมื่อเขามีคนใหม่แล้วเราก็ไม่ควรจะไป ก้าวก่ายอะไรเขามากก็ปล่อยให้เขาแบบมีทางเดินของเขาดีกว่ายังไงก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรที่เขาทำแล้วมีความสุขเราก็เราก็ดีใจด้วยอืม
ฝากยินดีผ่านสื่อเลยค่ะ
ก็ อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะจับประเด็นอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่อะค่ะใครทำอะไรคือถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรแล้วเขามีความสุขก็ก็ก็ happy ไปกับเขาค่ะ
เราก็รอเดือนสิงหาเนาะ
อะไรนะคะเดี๋ยวรอเดือนสิงหาก่อน
เราก็รอ
โอเค
โอ <laughs> เคขอบคุณ
ค่ะค่ะเดี๋ยวขอสกู๊ปหน่อยนะ
พี่แป้งขอโทรศัพท์ด้วยครับ